ยืนยันว่าเมย์ได้เงินจริงนะคะจาก YouTube ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นจำนวนที่เยอะมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การทำ YouTube ของเมย์นั่นเองนะคะว่าเมย์เริ่มต้นยังไงนะคะ มีมีความชอบยังไงนะคะ ถึงได้มาเปิดช่อง YouTube ของตัวเองในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะมาแชร์มาพูดถึงในเรื่องของการเริ่มต้นของการทำ YouTube ของเมย์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือเราจะเป็นแม่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกน้อยอยู่บ้านนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าอยากหารายได้นะคะ เป็นของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้รบกวนของรบกวนเงินของสามีให้น้อยที่สุดนะคะ ก็เลยเปิด YouTube ดูนะคะ ว่าไปศึกษาการเปิดช่อง YouTube นะคะ สมัคร YouTube เป็นของตัวเองนะคะ เมย์ก็ทำการนะคะ เริ่มการเปิดช่อง YouTube นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ การทำอาหารนะคะ แล้วก็การปลูกผักนะคะ หรือว่าการแชร์ในเรื่องของการดูแลเส้นผมนะคะ ที่ที่เรามีประสบการณ์นะคะ ที่เราชอบนะคะ เราชอบเรื่องไหนเราก็จะมาพูดนะคะ มาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะคะ จากที่เมย์ได้ทำมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ได้เกิดไอเดียนะคะว่าเรานะคะอยากจะออกมาพูดนะคะ อยากจะออกมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ ได้ฟังว่าการที่เราสร้างรายได้จาก YouTube นั้นมันได้จริงไหมนะคะ ได้ยังไงนะคะ แล้วก็เริ่มต้นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมย์ก็จะสมัครอีเมลนะคะ พอมีอีเมลแล้วนะคะ เราก็จะมาสมัคร YouTube นะคะ ลงชื่อนะคะ เป็น YouTube Partner ของเขานะคะ แล้วก็ทำการนะคะ อัปโหลดนะคะ ตัดต่ออัปโหลดวิดีโอลงในช่องของเรานะคะ แล้วก็ให้ทำแบบสม่ำเสมอนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ มีคนติดตามนะคะ ครบ หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วก็ชั่วโมงการรับชมนะคะ ของคลิปเรานะคะ ในช่องของเรานะคะ รวมๆกันเป็น สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ทุกคน ย้ำว่า สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ภายในเวลา หนึ่ง ปีนะคะ เราก็จะได้อันนี้นะคะ ทุกคน เมื่อเราผ่านกฎทั้งสองข้อนะคะ เราก็จะได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาเปิดสร้างรายได้นะคะ อันนี้ อันนี้ทำยังไงถึงจะได้นะคะ ทุกคนต้องผ่านกฎสองข้อก่อนนะคะ แล้วก็กดเปิดสร้างรายได้นะคะ แล้วก็รายได้เราครบสิบเหรียญนะคะ เราถึงจะได้ตัวนี้นะ สิบเหรียญนะคะ อ่า พอสิบเหรียญแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเลขนะคะ หกตัวนะคะ ให้เราไปกรอกนะคะ ในบัญชี AdSense ของเขานะคะ แล้วก็สมุดบัญชีนะคะ เพื่อจะผูกนะคะ ทำการเวลาเราเงินของเราครบหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ ทาง YouTube เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เรานะคะ นี่ ถามว่ามันยากมันง่ายไหมเมย์ก็ตอบไม่ได้นะคะเพราะว่า เมย์ก็ทำมาปีนึงเนาะจะถือว่ายากมันก็ยากจะถือว่าง่ายมันก็ง่ายนะคะเพียงแค่เราแบบว่า เราต้องใช้ความตั้งใจนะคะทุกคน ตั้งใจแล้วก็ตั้งใจอดทนแล้วก็อดทนนะคะเพราะว่า กว่าจะมีวันนี้ได้มันใช้เวลาเป็นปีนะคะทุกคนกว่าจะผ่านนะคะกว่าจะสร้างรายได้ได้นะคะซึ่งเราก็ทำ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 มาเป็นปีนะคะถึงจะได้เงินก้อนแรกนะคะ ก้อนแรกก็มันไม่ได้เยอะนะคะแต่ก็พอที่จะซื้อขนมซื้อแพมเพิร์สให้ลูกสาวได้นะคะ เมย์เชื่อว่าในในครั้งต่อๆไปมันมันจะต้องดีขึ้นนะคะแล้วก็ต้องเยอะขึ้นกว่านี้นะคะ นี่ ขอแค่ทุกคนตั้งใจนะคะ แล้วก็การที่เราจะเลือกธนาคารนะคะขอขอให้ทุกคนเลือกดีๆนะคะว่าเราชอบธนาคารไหนธนาคารใกล้บ้านจะเป็นของ เอ่อเอกชนหรือว่าของรัฐบาลนะคะก็ตามใจชอบของเพื่อนๆเลยนะคะส่วนของเมย์นะคะเมย์เมย์เลือกเป็นธนาคารกรุงศรีนะคะที่มีธนาคารใกล้บ้านนะคะ นี่นะคะเป็นธนาคารกรุงศรีนะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยนะคะทุกคนก็ต้องมีความ สม่ำเสมอนะคะในการทำ YouTube นะคะพยายามทำตามกฎของเขานะคะไม่ ไม่ไม่แหกกฎนะคะเราต้องเป็นสายขาวนะคะ YouTube สายขาวก็คือเราจะไม่มีเนื้อหาที่ บาดหมางนะคะไม่มีเนื้อหาสื่อถึงความรุนแรงนะคะซึ่ง YouTube เขาจะไม่สนับสนุนตรงนั้นนะคะเราจะต้องทำคลิปนะคะที่ ที่เป็นสายขาวน่ะถูกถูกต้องตามกฎของเขานะคะแล้วก็ตามความชอบของเราด้วยนะคะเราชอบคลิปยังไงนะคะทำคลิปแบบไหนแล้วเรามีความสุขเราก็จะทำนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพูด ในเรื่องของนี่แหละก็จะมีเรื่องของว่าเราทำได้จริงไหมนะคะทำได้จริงหรอ ก็ ก็ทำได้จริงนะคะเพราะว่า จากประสบการณ์ที่เราทำมาแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกทำมาแบบแบบเราก็ เมย์ก็ไม่รู้นะว่ามันจะได้จริงไหมแต่เราก็ลองณตอนนั้นก็คือเราเราอยากลองอ่ะเราสมัครสมัครแล้วก็ลองทำมาเรื่อยๆนะคะจนวันนี้นะว่า ยืนยันว่าเมย์ได้เงินจริงนะคะจาก YouTube ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นจำนวนที่เยอะมากมายนะคะแต่ก็เป็น เป็นเงินที่ได้มาจากความภูมิใจนะคะที่เราอดทนนะคะทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะคะเพิ่งจะได้เงินนะคะถามว่ามันเยอะไหมมันไม่เยอะนะคะแต่ความดีใจเราเหมือน เหมือนเราได้เงินหลักล้านยังไงก็ไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าเรา เรา เราทำมาด้วยความตั้งใจอะเนาะทั้งที่รู้ว่ามัน ยังไงอะทั้งที่รู้ว่ามันได้หรือเปล่าไม่ได้หรือเปล่าเราก็ทำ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 มานะคะ อ่าฝากบอกทุกคนนะคะที่ดูช่องนี้นะคะ อยากบอกว่า เรามัวแต่คิดนะคะ เรามัวแต่จินตนาการ เราไม่ลงมือทำสักทีนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่า ว่าเราจะสำเร็จจริงไหมเนาะมันมันได้จริงไหมหรือว่ามัน มันโอเคไหมมันดีไหมมันเป็นยังไงนะคะ เรามัวแต่คิดนะคะแล้วก็เราไม่ลงมือทำเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะ เพียงแค่ทุกคนนะคะแก้ แค่กล้ากล้าลองกล้าทำนะคะว่า โอเคละฉันจะทำละ ก็ลงมือทำเลยดีกว่า เพราะว่าเมย์ก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่ที่เคยคิดว่าอยากมีช่องเป็นของตัวเองนะคะ แต่ไม่ลงมือทำเลยนะคะ เมย์ก็ได้ลงมือทำแล้วก็สำเร็จจริงๆค่ะสำเร็จ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่อยากคิดริเริ่มนะคะ อยากทำ YouTube เป็นของตัวเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะได้ลงมือทำเลยดีกว่าเนาะเราจะได้รู้ว่าเราทำสำเร็จจริงไหมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็อดทนให้มากๆนะคะ กว่าจะมีวันนี้ไม่เชื่อว่าทุกช่องก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนกันทุกช่องนะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์นะคะทำคลิปใหม่ๆ เราจะได้มาแชร์ประสบการณ์การทำ YouTube นะคะ ของเราไปเรื่อยๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ